ขนมถังแตกของเราโหมันน่าทานมากเลยนะคะ ดูสิคะ เหลืองอร่าม วันนี้ครูชื่นพามาทำขนมถังแตกนะคะ เอาไว้ทานกับ กาแฟ นะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้า ห้าร้อย กรัม แป้งสาลีนี่นะคะ อเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม น้ำเปล่า ห้าร้อย กรัมนะคะ กะทิหนึ่งกล่อง สองร้อยห้าสิบ กรัมเนาะ แล้วก็ <coughs> มีเกลือ มียีสต์นะคะ เกลือ หนึ่งช้อนชา ยีสต์ก็หนึ่งช้อนชา ผงฟู หนึ่งช้อนโต๊ะ สิบ กรัม ไข่หนึ่งฟอง กลิ่นวานิลานะคะ ขั้นแรกเราจะผสมส่วนผสมที่เป็นของแห้งนะคะ นำแป้งสองชนิดผสมกันแล้วตามด้วยเกลือผงฟู คนส่วนผสมให้เข้ากัน
น้ำใส่อ่างเลย นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย นะคะ ตามด้วยยีสต์ ค่ะ กะทิ ค่ะ เดี๋ยวไข่กับ วานิลาใส่ทีหลัง ตอนนี้ก็คนก่อน คนส่วนผสมนี้
พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่แป้งลงไปคนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ไข่และวานิลา ตามลงไปแล้วคนผสมให้ส่วนผสมเนียนเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเนียนดีแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อย ต่อไปเรามาเตรียมไส้ค่ะ โดยการขูดมะพร้าวทึนทึก ให้เป็นเส้นฝอย คั่วงาดำนะคะ วันนี้ครูชื่นใช้งาดำนำไปคั่วให้หอม อันนี้คือไส้ขนมนะคะ วันนี้ครูชื่นก็จัดหลายอย่างตามชอบ มะพร้าวขูดนะคะ ลูกเกด งาดำคั่ว งาขาวคั่ว น้ำตาลทราย อัลมอนด์สไลด์นะคะ ครูชื่นจะผสมน้ำตาลทราย เกลือและงาเข้าด้วยกันพักไว้ก่อนนะคะ นี่ก็คือแป้งขนมถังแตกนะคะ ที่ครูชื่นหมักไว้ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ การทำงานของยีสต์ ผงฟูเนี่ยค่ะ ครูชื่นใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เราไม่มีพิมพ์ พิมพ์ขนมถังแตกก็สามารถใช้อันนี้ได้ พอเราตั้งให้ร้อน จริงๆแล้วเขาก็ใช้น้ำมันนะ แต่ครูชื่นขอใช้เนยจะได้หอมๆ แล้วก็ทาเนยให้ทั่ว นะคะ ถ้าเยอะไปก็เทออกนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ เสร็จแล้ว ตักแป้งนะคะ ใส่กระทะ ให้ขึ้นขอบด้านข้าง นะคะ เสร็จแล้วค่อยไหลมาตรงกลาง ชิ้นเล็กใหญ่ตาม ชอบเลยนะคะ แล้วแต่ใคร มีกระทะไซส์ไหน ไฟสักปานกลางหน่อยกันมันไหม้ แล้วเราก็ใส่ไส้นะคะ ที่เรามีตามที่ชอบเลย มะพร้าว มะพร้าวนี่ชิ้นใหญ่ไป คนขูดมือหนัก โรยด้วย งาขาวดำผสมน้ำตาลทรายเกลือนะคะ หวานเค็ม เออหวานมากน้อยตามชอบเลย แล้วก็ครูชื่นมีเมล็ดอัลมอนด์สไลด์เราก็จะใส่ลงไป ค่ะ ช่วงนี้ถ้าใครกลัวไหม้ก็ปิดไฟได้ แล้วก็มีลูกเกดนะคะ เนี่ยแล้วแต่ชอบเลย กรอบเกรียมไปนิดนึง จ้า ตั้งให้ร้อนนะคะ ขอบสูงขอบเตี้ยตามชอบเลย แป้งหนาบางก็ ขึ้นกับเราเลยนะคะ ว่าใครชอบแบบไหน ใช้ไฟ กลางค่อนข้างอ่อนค่ะ นี่ค่ะ แป้งเราก็ สุกละนะคะ เปิดไฟอ่อนแล้วพอมันแป้งเป็นรูพูนแล้วขอบมัน ขึ้นมาอย่างนี้เราก็ปิดไฟ ใส่ไส้ตามต้องการ ใส่ซีกหนึ่งเพราะว่าเราจะพับลงมา กะถึงกลางนะคะ นี่ มากน้อยตามชอบ โรยด้วย น้ำตาล ผสมงาผสมเกลือเล็กน้อย ที่เราอยากใส่ ลูกเกด เสร็จแล้วก็พับค่ะ พับขอบ อืม สีสวยแล้วค่ะ สีกำลังดีเลย เนี่ยมันจะร่อนแบบนี้เลยนะคะ โอเค สีกำลังสวย อันนี้คือไส้ นะคะ เราก็พับครึ่งหนึ่ง ใส่ใส่ไส้ซีกหนึ่งนะคะแล้วก็พับครึ่งเข้ามาหากันแบบนี้ นี่คือหน้าตาขนมถังแตกนะคะ ถังแตก ไส้เพียบ ไส้ไม่เหมือนคนถังแตกเลย ไส้แน่น นะผิวสวย เหลืองทองเลย รับประทานเป็นขนม ของว่างกับชากาแฟได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย เสร็จแล้วค่ะ ขนมถังแตกของเราโหมันน่าทานมากเลยนะคะ ดูสิคะ เหลืองอร่าม ปากอ้า ไส้แน่นที่เหลือนะคะ จะได้อยู่ประมาณสิบชิ้น สิบกว่าชิ้นเลยเนี่ย ขนาด ขนาดก็พอประมาณนะ ห้านิ้วนะคะ กระทะของครูชื่นห้านิ้ว นี่ค่ะ เป็นอาหารว่างแบบ ว่างน้ำชากาแฟง่ายๆเลยเนี่ย